กลับมาในช่วงที่สองครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับและเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริครับ คุณเชอรี่ครับกลับมาคุยกันต่อเรื่องของอาการท้องผูกในเด็กคราวนี้ต้องถามคุณเชอรี่ต่อแล้วล่ะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆที่มีอาการท้องผูกเนี่ยครับจริงๆเขามีวิธีการรักษาไหมครับรักษาให้หายขาดเลยได้ไหมฮะ
รักษาให้หายขาดได้นะคะ ถ้าปรับเปลี่ยนลักษณะอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
แล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวของหน้าท้องด้วยนะคะ
ครับ
แต่บางทีมันก็ต้องดูว่าท้องผูกเกิดจากอะไรนะคะบางทีท้องผูกเกิดจากลักษณะทางกายภาพของเขาจริงๆเช่น
อืม ครับ
เอ่อไม่มีปมประสาท
ครับ
ไม่มีตัวกระตุ้น หรือไม่ก็รูเปิดทวารหนักเปิดผิดที่นะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นตั้งแต่กำเนิด
ครับ อืม
ก็ต้องเข้าพบคุณหมอ ต้องผ่าตัด ต้องใช้ยานะคะ
ครับ
หรือเด็กบางคนเนี่ยอาจจะท้องผูก แล้วคุณแม่ก็ไม่ทราบว่าทำไมจึงท้องผูกให้กินผักผลไม้ก็ยังไม่หายเป็นเรื่องของจิตใจค่ะ
ครับ อืม ครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
ครับ
เด็กก็มีปัญหาจิตใจแล้วก็ทำให้ท้องผูกเช่น
ครับ ครับ
ย้ายบ้าน ไม่อยากย้าย
อา
หรือถูกบังคับให้ไปโรงเรียนก็ไม่อยากไป
ครับ
หรือปัญหาที่พบบ่อยที่สุดก็คือมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวมีน้องคนใหม่อะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
เขาก็อาจจะมีอาการทางจิต แล้วก็
อืม
แล้วก็แสดงออกด้วยอาการท้องผูกด้วย
ครับ
ต้องหาที่สาเหตุให้เจอค่ะ นอกเหนือจากการปรับอาหารออกกำลังกายแล้วหาสาเหตุให้เจอด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับคราวนี้เราทราบแล้วล่ะครับว่าอาหารที่ทำให้ช่วยเอ่อมีการถ่ายที่ดีขึ้นลดเรื่องของการท้องผูกคือทานพวกมีกากใยไฟเบอร์เยอะๆมากๆเนี่ยนะครับแต่มันมีอาหารต้องห้ามไหมครับว่าพอทานแล้วเนี่ยอาการท้องผูกมักจะเกิดขึ้น
ค่ะ ก็มีนะคะ เขาพบว่าอาหารในกลุ่มที่เป็นโปรตีนสูงโดยเฉพาะโปรตีนจากสัตว์ใหญ่นะคะมันจะย่อยยาก
ครับ อา ครับ
เวลาย่อยยากเนี่ย ร่างกายก็จะใช้พลังงานเยอะ ก็ต้องใช้น้ำเยอะใช้น้ำในร่างกายก็ดึงน้ำออกมา
ครับ ครับ
แล้วเวลากากอาหารที่ว่าเนี่ยมันเคลื่อนตัวต่อไป ร่างกายก็จะดึงน้ำกลับคืนเพื่อไปรักษาสมดุลนะคะ
ครับ
ตัวกากอาหารที่เกิดจากโปรตีนแบบเนี้ยก็จะทำให้แข็งมาก
อื
ถ่ายลำบากนะคะอันนี้ก็คือโปรตีน
ม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแคลเซียม
ครับ
เราพบว่าการกินแคลเซียมดีทำให้บำรุงกระดูกสะสมแคลเซียมในกระดูกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เราก็พบอีกว่าในระดับแคลเซียมที่เยอะผิดปกติต่อครั้งที่รับประทาน
อา ครับ
มีผลทำให้ท้องผูกได้เหมือนกัน
อืมคือถ้ามาก
เพราะฉะนั้น
มากเกินไปก็ไม่ด
ถ้ามากเกินไปต่อครั้งนะคะ
ี
เราก็เลยแนะนำว่าการรับประทานแคลเซียมต้องแบ่งให้ต้องแบ่งให้เป็นเป็นช่วงๆจะดีกว่า
ครับ
ดีกว่าให้แบบขนาดเยอะๆในครั้งเดียว
อืม
อันนี้ถือว่าไม่เหมาะสมค่ะ
ครับ ครับคือเรื่องของอาหารต่างๆที่จะเลือกรับประทานไปก็ดีนะครับแต่น้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วต้องทานให้
ค่ะ
ได้ปริมาณที่มากพอสมควร
ค่ะโดยเฉลี่ยก็ หนึ่ง ลิตรเป็นต้นไปนะคะซึ่งไม่เยอะเลยค่ะ
ครับ
แค่ สี่ แก้วเท่านั้นเองก็ได้ หนึ่ง ลิตรแล้วนะคะยิ่งถ้าโตขึ้นก็ยิ่งต้องการมากขึ้น
ครับ
อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่ง ลิตรครึ่งถึง สอง ลิตรได้นะคะ
ครับ
การแก้ท้องผูกไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่มองข้ามนะคะ
ครับ ครับ
มองข้าม
ครับหรือถ้าน้องๆบางคนเนี่ยครับเอ่อผู้ปกครองบอกว่ามีอาการท้องผูกเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายแบบนี้ครับคุณเชอรี่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการสังเกตหรือเฝ้าดูยังไงไหมครับว่า เอ๊ะ วันนี้ลูกท้องผูก อีก สอง วันเนี่ยปกติ อีก หนึ่ง วันท้องผูกแบบเนี้ย เราจะทำยังไงดีครับคุณเชอรี่ครับ
วิธีเฝ้าดูก็คือก็ต้องสังเกตการเข้าห้องน้ำนะคะก็ต้องอาศัยการซักถามว่าอุจจาระเป็นยังไง
ครับ
เจ็บก้นไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องต้องพูดคุยกัน
ครับ
อันนี้ในเด็กที่พูดคุยสื่อสารได้นะคะ
ครับ
แล้วจะทำอย่างไร ก็ต้องดูอาหารที่ย่อยง่ายถ้าลูกมีอาการท้องผูกนะคะ
ครับ
รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย ดื่มน้ำทุกชนิดได้มากขึ้น
ครับ
น้ำผลไม้ นมเปรี้ยว โยเกิร์ตอะไรได้หมดเลยนะคะ
อืมๆๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มโปรตีนสูงเกินไป ซึ่งถ้าถามว่า
ครับ
อ้าว แล้วเด็กขาดโปรตีนทำยังไงดี
ครับ
เราก็มีกลุ่มโปรตีนจากพืชเป็นตัวรองรับได้นะคะในช่วงที่รู้สึกว่าระบบย่อยอาหารมันไม่ค่อยดีละ
ครับ
ทำให้เกิดอาการท้องผูก แล้วก็สลับมากินโปรตีนจากพืชได้
อืม อ๋อ คุณเชอรี่กำลังจะบอกว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ย หรือสัตว์ สัตว์ใหญ่ที่ย่อยยาก ๆ เนี่ยครับ จะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้
มีผลค่ะ มีผล
ครับ
ถ้าเกิดทานแล้วไม่ทานผัก ไม่ทานน้ำมากๆมีผลทำให้ท้องผูก
อืม ครับ แต่ถ้ากังวลว่า เอ๊ะ ถ้าขาดโปรตีนแล้วร่างกายจะไม่เจริญเติบโต อย่างเวลาเรียนหนังสือก็บอกโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือโปรตีนจากพืชก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ค่ะ เป็นตัวทดแทนได้ แต่ก็นั่นหมายความว่าก็ไม่ได้กินโปรตีนจากพืชตลอดไปนะคะก็สลับไปกินโปรตีนจากสัตว์ได้
ครับ
แต่เราอาจจะเลือกเป็นสัตว์ที่เล็กลงหน่อย
อืม
โปรตีนจากปลานะคะโปรตีนจากไก่
ครับ อืม
พวกเนี้ยจะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่า
ครับ
โปรตีนจากสัตว์ที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ
อืม นั่นเป็น เป็นวิธีการเลือกง่าย ๆ เลยนะครับคราวนี้ถ้าเราอยากจะดูแล
ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อ เด็ก ๆ เนี่ย อาการท้องผูกก็มี ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ใหญ่บางคนเองเนี่ยก็ต้องมีอาการท้องผูกด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้วิธีการดูแลของเด็กหรือของผู้ใหญ่เนี่ยครับ เหมือนกันไหมครับ?
จริงๆก็ใกล้เคียงกันค่ะ ปรับลักษณะอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายที่มีการบริหารช่วงหน้าท้องนะคะ
ครับ
แต่ผู้ใหญ่เนี่ยบางทีจะมีลักษณะของการทำงานที่ทำให้ผิดสุขลักษณะ
ครับ
คือทำงานนานเกินไปนั่งนานเกินไปกล้ามเนื้อช่วงหน้าท้องมันก็หยุดนิ่ง
ครับ ครับ ครับ
บางทีต่อให้ออกกำลังกายก็ยังไม่ดีขึ้น ยังต้องปรับตั้งแต่ชั่วโมงการทำงาน
อืม ครับ
ลักษณะการทำงาน หาเวลาออกกำลังกายด้วย แล้วก็คุณผู้ใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ ที่ดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
แอลกอฮอล์เนี่ยจะดึงน้ำออกจากทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดท้องผูกได้
ครับ อืม
เกิดอาการท้องผูก ยิ่งถ้ามากขึ้นถึงขนาดเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์ต้องงดเลยค่ะ
ครับ อืม คือริดสีดวงทวารเนี่ยในเด็กก็สามารถเป็นได้เหมือนกัน
เป็นได้ค่ะ ถ้าเบ่งอุจจาระมากๆแล้วก็มีการขูด
ครับ
มีการเกิดแผลที่ ที่หูรูดทวารหนักนะคะ มันก็ ก็จะทำให้เกิดเป็น
อ๋อ
เป็นแผล
ครับ
แล้วก็มีการ เอ่อ โป่งพองของหลอดเลือดดำที่มาเลี้ยงนะคะก็เป็นก้อนดันออกมา
ครับ
นั่นน่ะเราเรียกว่าริดสีดวงทวารค่ะ
อืม อืม
เกิดจากการที่เขาเบ่งเยอะๆ แล้วก็แรงดันมันดันมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ลิ้นของหลอดเลือดดำเนี่ย มัน มันเปิดแล้วไม่ปิด
ครับ
มันก็ลงไปกองอยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับ ก็จะเป็นปัญหาตามมาอีก
ตามมาอีกค่ะ
คราวนี้ต้องมาตามรักษาโรคโรคอื่นตามไปด้วย
ใช่ค่ะริดสีดวงทวารตามมาค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณเชอรี่ฝากนิดนึงครับถึงคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือแม้แต่ตัวน้องๆเองที่ตอนนี้รู้เรื่องแล้วเนี่ยกำลังดูรายการอยู่นะครับว่าดูแลตัวเองยังไงดีครับ
วิธีการดูแลที่ดีที่สุดนะคะเอ่ออาหารในแต่ละมื้อเนี่ยต้องมีผัก
ครับ
ไม่เยอะเลยค่ะผักผลไม้รวมกันให้ได้เฉลี่ยสี่ช้อนโต๊ะไม่เยอะเลยนะคะยิ่งได้มากกว่านี้ยิ่งดีขึ้นกับปริมาณอาหารอื่นๆที่เรารับประทานถ้าเราทานโปรตีนเยอะผักผลไม้สี่ช้อนโต๊ะก็อาจจะไม่พอละก็ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกนะคะ
อืม ครับ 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 ครับ
แล้วก็ดื่มน้ำที่ไม่ใช่น้ำอัดลมเยอะๆหน่อยนะคะเพราะน้ำอัดลมเนี่ยมันมีน้ำตาลสูงมันก็จะไปแย่งน้ำจากทางเดินอาหารอีกนั่นแหละในการในการที่มันจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเพิ่มผักผลไม้แล้วก็มีการออกกำลังกายนะคะการที่นั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยทำให้ร่างกายชิน
ครับ ครับ อื ม ครับ ครับ อืม
ระบบย่อยอาหารก็จะช้าลงระบบขับถ่ายก็ช้าลงนะคะระบบการเคลื่อนตัวของลำไส้ก็ช้าลงเพราะฉะนั้นให้มีการออกกำลังกายด้วยเป็นระยะระยะนะคะในแต่ละวัน
ครับ ครับ เพราะถ้าทานเฉยๆนั่งเฉยๆอาจจะลงพุงตามมาได้นะฮะ
ใช่ค่ะในผู้ใหญ่นะคะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณเชอรี่ครับเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งครับช่วงนี้สนับสนุนโดยกิฟฟรีนน้ำลูกพรุนสกัดครับอยากให้ลูกน้อยของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงครับพักกันครู่เดียวครับ